สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเช็คชัตเตอร์กล้อง Canon นะครับ สำหรับตากล้องมือใหม่หรือคนหัดเล่นกล้องอย่างผมนะครับ ผมก็หัดเล่นกล้องเหมือนกันกล้องตัวนี้ผมซื้อมามือสองนะ ซื้อมาได้สัก สามสี่ อาทิตย์แล้ว ผมเพิ่งหัดเล่นกล้องมา ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเช็คชัตเตอร์นะครับ กล้อง Canon เราซื้อกล้องมาเราไม่รู้ว่าชัตเตอร์มันเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้ผม ผมไม่รู้เลยนะครับ กล้องตัวนี้มันชัตเตอร์เท่าไหร่ ผมซื้อมาผมไม่ได้ถามเลย ผมโอน โอนอย่างเดียว ผมโอนไว อุปกรณ์ของเราที่จะมีก็คือมีแค่สายตัวนี้นะครับ ที่เขาแถมมากับกล้อง หรือ หรือซื้อมานะครับ เป็นหัวแบบนี้ อันนี้ก็จะยาวนิดนึง เพราะว่าเป็นสายที่แถมมากับกล้องโซนี่ตัวเก่าของพ่อผมนะครับ ก็อย่างแรกเราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา ยาง ยาง ยู เอส บี แล้วก็เสียบหัวนี้เข้าไป เสียบเข้าไปในช่อง ยู เอส บี อ่ะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมทำมือเดียว อ่ะ เสียบเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็เอาหัวนี้ เอาหัวนี้นะครับ เอาหัวนี้มาเสียบใส่กับตัวคอมของเรา อ่ะ เสียบใส่เสร็จ เรามาเปิดกล้องครับ เปิดเสร็จ อ่ะ เราเดี๋ยวผมตัดไปที่หน้าจอคอมของผมเลยนะครับ อ่ะ ตัดมาที่หน้าจอคอมของผมแล้ว เข้าไปดูในตัวคอมพิวเตอร์ อ่ะ อันนี้กล้องผมเข้าแล้วนะครับ Canon อี โอ เอส ห้าร้อยห้าสิบ ดี อ่ะ แล้วก็กากบาททิ้งไป แล้วก็ไปเข้าโฟลเดอร์โปรแกรมเช็คชัตเตอร์ของเรานะครับ ผมจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ผมจะเขียนไว้เลยเช็คชัตเตอร์ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาดับเบิลคลิกอันล่างสุดท้ายนะครับ Canon อี โอ เอส ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปรอสักครู่ มันกำลังคำนวณอะไรอยู่ไม่รู้ครับ หรือคอมผมช้าประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องเอ้ย คอมของผมซื้อมาประมาณเจ็ดปีแล้วครับ เป็น กล้องสมเอ้ยเป็นคอมสมัยเก่าๆ อ่ะ พอเปิดขึ้นมาจะได้หน้าตาประมาณแบบนี้ครับ Camera Not อะไรเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ วิธีเช็คชัตเตอร์ของเราก็ง่ายๆครับ มากดที่รูปตัวกล้องครับ Connect นะครับ กดเข้าไปเลย อ่าเราคำนวณแป๊บหนึ่ง นี่มันก็จะขึ้นมา Canon อี โอ เอส ห้าร้อยห้าสิบ ดี นะครับ นี่ก็จะเป็นชัตเตอร์ของผมที่ผมใช้ไปนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งนะครับ ชัตเตอร์ที่ผมใช้ไป ในกล้อง Canon ตัวนี้ของผม ที่ผมซื้อมามือสอง ผมซื้อมาผมไม่ได้ถามชัตเตอร์เขาเลย ผมก็เลย หาดูใน YouTube วิธีเช็คชัตเตอร์กล้อง Canon รุ่นนี้ตัวนี้นะครับ อ่า โปรแกรมนี้มันก็จะบอกรายละเอียดเราทุกอย่างเลยนะครับ แบตเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ วิธีเช็คชัตเตอร์กล้อง Canon ก็ผมพูดติดติดขัดขัดหรือพูดไม่เข้าใจประการใดก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมเป็น เป็นยังไงอะพูดไม่ค่อยเก่งหรือ พูดไม่ เป็นคนพูดไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังผมบ่น นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไร ก็มาสอนเท่านี้ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันหลังผมมีอะไร เดี๋ยวผมมาสอนอีก ก็ฝากเข้าไปติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับ และ Facebook ของผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ TikTok และลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม